นี่ก็เดือนมิถุนาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยปี 2021 ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะครับ ที่นี่ก็เริ่มเข้าหน้าร้อนนะครับ อากาศก็ร้อนขึ้นมานะครับ เราก็ไปหารถเหล็กออกใหม่กันดีกว่านะครับ Hot Wheels Hunter วันนี้นะครับ เราก็จะไปหารถออกใหม่นะครับ ว่ามีคันไหนกันบ้างนะครับ ร้านแรกที่เราจะไปนะครับคือ CVS นะครับ ร้านขายยาที่ไม่เคยมาซื้อยาแต่มาซื้อรถตลอดครับ CVS จะมีรถเจ๋งๆไหมนะครับ แต่ว่าเริ่มไล่ดูเนี่ย เริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเป็นรถแพ็คใหม่นะครับ แต่ยังไม่เจอคันดีๆนะครับ มาดูด้านนี้บ้างนะครับ มีไหมครับ โอ้โหอ่ะ Porsche 356 Outlaw นะครับ ลายกอล์ฟซะด้วย แต่ว่าคันที่เจ๋งกว่าซ่อนอยู่ข้างหลังนะครับ Hot Wheels ID นะครับ คันนี้สุดยอดมากๆนะครับ ถือว่าโชคดีจริงๆนะครับ Copo Camaro ลาย Falker Tires นะครับ Hot Wheels ID เนี่ยจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะหายากกว่า Super Treasure Hunt อีกนะครับ เพราะว่าเคยเห็นมีคนเล่าให้ฟังว่าเปิด 40 กล่องเนี่ยอาจจะเจอ Super Treasure Hunt ประมาณ 3-4 คัน แต่ Hot Wheels ID เนี่ยเจอแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะครับ อันนี้โดยรวมๆน่าจะเป็นลัง J ของปี 2021 นะครับ พวกเราเคยทำคลิปแกะกล่องไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ว่าในชุดเนี่ยมีรถอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้เราก็โชคดีนะครับ เจอรถหายากด้วยใน CVS นี่นะครับ ย้ายร้านกันบ้างนะครับ คราวนี้เราไป Hobby Lobby นะครับ ร้านขายอุปกรณ์สำหรับงานอดิเรกนะครับ เราเจอรถ Scooby-Doo นะครับ โอ้โห แต่ราคาแรงมากนะครับ 20 เหรียญนะครับ หรือว่าคันนี้นะครับ Willy Gasser นะครับ แพงเหมือนกันนะครับทำไมมันถึงแพง เพราะว่าทั้งสองคันนี้เนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นรถสำหรับวิ่งบนรางไฟฟ้านะครับ Willy Gasser เขาก็ทำให้มันมีสนิมเหมือนรถเก่าจริงๆนะครับ ส่วนใน Scooby-Doo นะครับของ Hot Wheels ก็เพิ่งออกปีนี้นะครับ หน้าตาแล้วก็สีรถรูปแบบเหมือนกันหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไปซื้อของ Hot Wheels ดีกว่านะครับ Hot Wheels ราคา 1 เหรียญนะครับ แต่ว่านี้ราคา 20 เหรียญนะครับ ต่างกัน 20 เท่า เราก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เล่นรถไฟฟ้าก็ได้ครับ ไปดูรถรุ่นนี้นะครับของ Green Light นะครับ เป็น Gulf นะครับ แล้วก็ขายพร้อมกับรถเทรลเลอร์นะครับสำหรับประกอบแล้วก็ให้ลากได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับ หรือว่าคนที่ชอบแนว Transporter ช่วงนี้ก็เจอหลายคันนะครับ แม่จะใจอ่อนดีไหมครับว่าเริ่มสะสมแนวนี้ดีไหมครับ เพราะว่าเคยเล่าให้ฟังคลิปหนึ่งนะครับ ว่าไม่อยากจะเริ่มแนวนี้เลยนะครับ รถ Transporter นะครับ มันมีหลายคัน อันนี้เป็นยี่ห้อ M2 นะครับ ออกมา 2 แบบที่เห็นนะครับ มี B&M แล้วก็มี Chevrolet นะครับ ใครสะสมแนวนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าน่าสะสมไหมนะครับ หรือว่าดูจะมีแนวล้มละลายนะครับ ผมเห็นรถ Supreme คันเดียวนี่ก็โอ้โหกุมหัวแล้วครับ ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะครับ ย้ายร้านกันบ้างนะครับ กลับมาโฟกัสที่ Hot Wheels นะครับ วันนี้มาที่ Laugh ด้วยนะครับ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ก็มีของเล่นขายเหมือนกันนะครับ โอ้ Monster Truck ลดราคาด้วย แต่ว่ายังไม่มีอะไรโดนใจนะครับ Hot Wheels แพ็คฟ้าก็ลดราคาเหมือนกันนะครับ 10 คัน 10 เหรียญนะครับ แต่ว่า ต้องไล่ดูใจเย็นๆนะครับ จะเห็นว่ารถเยอะมากนะครับ น่าจะมีของดีซ่อนอยู่ แต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนนะครับ เช่น คันนี้ครับ Mustang Funny Car นะครับ คันนี้เป็น Treasure Hunt นะครับ ประจำลัง H 2021 นะครับ H 2021 แปลว่าต้องมีรถอีกคันหนึ่งซ่อนอยู่นะครับ ที่เราพยายามหากันเยอะมากก็คือ Datsun 510 นะครับ ได้มาแล้วครับ โอ้โห โชคดีมากเลยนะครับ เจอคันนี้นะครับ ที่เมืองไทยตามหากันให้ควักนะครับ แล้วก็มาดูรถล้อยางกันบ้างนะครับ Car Culture นะครับ อันนี้ โอ้โห ชุด Deutschland Design นะครับ รถที่ออกแบบในประเทศเยอรมนีนะครับ มาดูกันครับว่าจะครบ 5 คันไหมนะครับ ถ้าครบผมก็จะซื้อไปนะครับ คันที่ 1 นะครับ Mercedes-Benz นะครับ เบอร์ 4 จาก 5 นะครับ คันที่ 2 นะครับ Porsche นะครับ โอเคนะครับ คันที่ 3 เป็น Audi นะครับ รถสัญชาติเยอรมันทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็คันที่ 4 Volkswagen นะครับ รถตู้แดง โอ้ยคันนี้อยากได้นะครับ เป็น Volkswagen รถตู้ แล้วก็คันสุดท้าย โอ้ อยู่ข้างบนครับ BMW นะครับ โอ้โห ครบ 5 คันอย่างนี้ก็ต้องซื้อไปสิครับ ส่วน Monster Truck ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ แต่ว่าเริ่มเห็น Monster Truck แบบใหม่ออกมานะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ ล้อเป็นสีนะครับ ล้อใหญ่ด้วยนะครับ รับแล้วก็เสียทรัพย์กันไปเยอะนะครับ ได้ของไปหลายอย่างเลย แต่ก็ถูกใจนะครับ ทั้งรถแพ็คฟ้าแล้วก็รถล้อยางนะครับ ไปลุยกันต่อครับ ร้านต่อไปที่เราจะไปก็คือร้าน Target นะครับ Target ก็มีของขายเยอะนะครับ ก็เป็นห้างที่มีของเพียบเลยนะครับ ลองไปดูกันว่าคราวนี้จะได้อะไรจาก Target บ้างนะครับ มาครับ มาที่ Mario Kart ก่อนเลยนะครับ กล่องใหม่ๆอีกแล้ว อย่างที่เคยเล่าให้ฟังนะครับว่าโหถ้าเก็บเนี่ยไม่มีวันจบสิ้นนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเดิมแต่เป็นรถคันใหม่นะครับ โดยเฉพาะหลุยจินะครับ ขับรถคันใหม่มานะครับ โอ้ขนลุกซู่เลยครับ รู้สึกถึงพลังงานอะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เจอโรซาลีน่าหัวหลุดครับ ไม่รู้ว่าหลุดมาจากโรงงานหรือว่าเจอตอนขนย้ายนะครับ กระแทกอะไรนะครับ แต่ว่าโอ้โห น่าสงสารมาก แล้วก็นี้นะครับ เจอที่ร้านแต่มาถ่ายบนรถนะครับ Fast 9 ครับ Fast 9กำลังจะเข้าแต่ว่ารถ Hot Wheels ทำออกมารอก่อนแล้วนะครับ เราก็เจอ 1 คันนะครับ Ford Mustang นะครับ ทั้งชุดมีทั้งหมด 5 คันนะครับ ใครถูกใจคันไหนบอกกันได้นะครับ กลับมาดูในร้านกันต่อนะครับ เราเจอ Matchbox นะครับ คันนี้นะครับ Super Fast นะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ น่าจะเพิ่งออกนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ Matchbox เหมือนกันนะครับ Ford Ranger นะครับ อันนี้ก็น่าจะรับไปนะครับ ดูเจ๋งเท่เลยนะครับ มาดูอื่นๆนะครับ แพ็ค 5 มีอะไรน่าสนใจนะครับ มาเจอชุด Speed Blur อันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่วิ่งเร็วจนเรามองแทบไม่ทันนะครับก่อนก็จะเป็นลายที่คล้ายๆกับลาย speed ที่อยู่ข้างรถนะครับ อันนี้นะครับ ชุดนี้ผมก็รับมานะครับ โดยรวมๆ Target ก็ได้ของไปหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ว่ารถแพ็คฟ้านี่ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ ไปร้านสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับที่ Walmart นะครับ มืดแล้วด้วย เราลองไปดูกันครับว่าจะได้อะไรกันบ้างนะครับ เรามาเจอทีม Transport อีกแล้วนะครับ เนี่ยคิดไม่ตกจริงๆว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ แล้วก็นอกจากของ Hot Wheels แล้วนะครับ ยี่ห้อ M2 ก็ทำออกมาหลายคันอยู่นะครับ โอ้โห Ford Performance นะครับ กับ Comcamp นะครับ เนี่ยนะครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับ แล้วตอนนี้ M2 นะครับ มีรถ1:24 ออกมานะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าได้ เปิดฝากระโปรงหลังได้นะครับ แต่ราคาก็แรงเหมือนกันแหละนะครับ ก็เกือบ 20 เหรียญนะครับ เป็น Chevrolet Camaro นะครับ มี 2 สีนะครับ สีเหลืองดำกับสีดำลายไฟนะครับ โอ้ สวยนะครับ แต่ว่าอาจจะดูอย่างเดียวนะครับ ยังไม่ซื้อมา แต่ว่าเราเจอรถที่อยากได้มากเลยนะครับ รอพบกับเซอร์ไพรส์กันนะครับ รถที่อยากได้ก็คือคันนี้ครับ Oscar Mayer Wiener Mobile นะครับ รถขายไส้กรอกยี่ห้อ Oscar Mayer นะครับ เป็นรถที่มีอยู่จริงนะครับ แล้วเขาก็ทำจำลองมาเป็นรถของ Hot Wheels นะครับ โห คันนี้อยากได้มานานนะครับ ออกมาตั้งแต่ปี 2020 นะครับ แต่ว่าเพิ่งมาเจอที่เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นรถของจริงเทียบกันดูนะครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ก็เป็นรถที่ไว้โปรโมทไส้กรอกนะครับ เป็นสิ่งที่อยากได้มาก อ่ะ อย่าเพิ่งจบตรงนี้นะครับ ขออีกสักชุดนะครับ คราวนี้เราจะเจออะไรนะครับ รถนิสสันชุดนี้นะครับ เขาก็คุยกันว่าที่อเมริกาเนี่ยขายไม่ค่อยออกเลยนะครับ ยกเว้นแถวเนี้ยนะครับ แคลิฟอร์เนียตอนใต้นะครับ คนถึงจะนิยมซื้อรถญี่ปุ่นกันนะครับ อันนี้ขายในราคา 25 เหรียญนะครับ แต่ว่าก็ต้องขอจัดมานะครับ มีนิสสันสกายไลน์3คันนะครับ แล้วก็มีเรโทริกที่เป็นรถยก 1 คันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook เนี่ยเรามีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters นะครับ แล้วก็ถ้าใครดูคลิปนี้เร็วๆเนี่ย เรายังมีกิจกรรมพิเศษนะครับ ถึงวันเสาร์ตอน 4 ทุ่มนะครับ ไปตอบคำถามเพื่อชิงรถนะครับ Hot Wheels Batman กันนะครับ อย่าลืมไปร่วมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ